บางคนก็ได้นิดหน่อยบางคนก็ได้ เต็มเต็มบางคนก็บอกไม่ได้เลยเพราะว่าไม่รับซื้อ อุ้ย หมายถึงว่าซื้อไม่ได้อะที่รัก
ซื้อไม่ทัน
เออซื้อไม่ทันเนี่ยอย่างเงี้ย อาจารย์เข้ก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงวันนี้อาจารย์เข้ก็เลยตัดสินใจจุดธูปแล้วตอนจุดธูปตั้งจิตอธิษฐานที่รัก มีสิ่งเรียบร้อยแล้วแต่ขอหันหลังนะ นี่ จุดให้เรียบร้อยแล้วแต่ขอหันหลังนะคะ
อันนี้ อันอันนี้จุดจุดของวันนี้เรียบของงวดนี้เรียบร้อยแล้ว
ทั้งสองแท่งเรียบร้อย
จุดเรียบร้อยแล้ว
นะคะนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เข้ตัดปัญหาที่รัก
ไม่ เราจะลองเราจะลองวิธีใหม่คือว่าเราจะให้ไปในกล่องที่แฟนเพจได้ เอฟ สินค้าเราเลยให้แฟนเพจได้ดูได้ดูก่อนใครเลย
ใช่ จ้ะ
เพราะหลายคนบอกหลายท่านบอกว่าอาจารย์อาจารย์คือจุดตอนใกล้ใกล้ออกปุ๊บหาซื้อไม่ได้หาซื้อไม่ทัน
นะ
วันนี้อาจารย์ชัชอาจารย์เข้เลยตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าขอบารมีปู่นะครับขอบารมีปู่ให้ดลจิตดลใจดลบันดาลให้ได้เลขนะครับนี่ซึ่งอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขธูปทั้งสองแท่งของอาจารย์ชัชและของอาจารย์เข้
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อ่า เรียบร้อย ถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยอัดคลิปวิดีโอให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วอืม
ใครรอเลขฟรีนะคะอาจารย์เข้จะให้วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเหมือนเดิม
จะเอามาจะเอามาให้ดู
เพราะอัดคลิปไว้ให้แล้วเพราะเอาคลิปอัดหรือจะเอาคลิปที่อัดมาให้ดูนะคะวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเลขธูปที่จุดแล้วจะถูกส่งไปในนั้นเรียบร้อย ตกลงไหมใครโอเค ใครโอเค เพราะว่าจะเพิ่มโอกาสในการหาซื้อได้ง่ายขึ้น แต่ว่าพี่ๆไม่ต้องรีบนะคะ หลายคนหลายท่านบอกอาจารย์ถ้าอย่างนี้แสดงว่าหนูอะไม่เสียตังค์ซีไอวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด
ปกติ
ให้ฟรีปกติไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมแต่อันนี้สำหรับคนที่เขาต้องการจริงๆเพราะตอนนี้อาจารย์เข้ก็คิดหนักเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงให้แฟนเพจได้มีโอกาส ได้มากขึ้นนะคะ
แล้วก็ได้ก่อน
นะแล้วก็ได้ก่อนอย่างเงี้ย
เพื่อไม่ไปชนกับ
วันนี้เลขถูกเลขสูตรยังให้เหมือนเดิมวันนี้เลขสูตรยังให้เหมือนเดิมที่รัก
เลขชุดสองตัวน่ะเข้าทุกงวดเลยนะ
เลขชุดเดี๋ยวบอกแฟนเพจไปก่อนเลขชุดเนี่ยภายในสี่ชุดเนี่ยยี่สิบสี่งวดนะมีชุดสามตัวสามตัวหน้าสามตัวท้ายสามตัวลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็สองตัวเนี่ยภายในยี่สิบสี่งวดผิดแน่นอนสี่งวดเมื่อปีที่แล้วหนูให้ไปสิบเก้างวดผิดสี่งวดถูกสิบห้างวดชุดสองตัวเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นให้เอากลางหน้าผากนะอาจารย์
อันนี้ ถ้า
กลางหน้าผาก อ่าชุดแรกวันนี้นะคะมีพี่ๆใจดีบอกว่ายี่สิบเขาวางแผนเอ้ยขอโทษวางแผงวางแผงที่ตลาดวันที่ยี่สิบ วันนี้ให้ตั้งแต่วันที่สิบหก ยี่สิบมีโอกาสบริหารเอวก่อนเลยชุดแรกค่ะสี่หก สี่หกระวังกระดกเป็นเก้าสี่ แปดสองแปดสอง ชุดที่หนึ่งตัวที่สามแปดหกระวังกระดกเป็นแปดเก้า แปดหกระวังกระดกเป็นแปดเก้า วันนี้คุณได้หนึ่งชุดแล้วนะคะ